สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ลำแม่น้ำเสียวที่อำเภอ Suwannaphum จังหวัด Roiet นะครับ วันนี้ผมมาเที่ยวแล้วก็พบกับน้องๆครับ โดยบังเอิญครับกำลังเรียกว่าดำเอาหอยที่อยู่ลำแม่น้ำเสียวเป็นหอยน้ำจืดนะครับ มีหอยหลายชนิดครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันว่าในแม่น้ำเสียว ซึ่งในหน้าแล้งแบบนี้นะครับ เดือนสิงหาคมเนี่ยจะมีหอยที่สามารถรับประทานได้ และวิธีการหาหอยนั้นทำยังไงบ้างครับ เดี๋ยวไปพูดคุยกับน้องๆอยู่ด้านหลังกันครับ
ตรงนี้แหละครับที่เป็นบริเวณแม่น้ำเสียวที่พวกเรามางมหอยกันวันนี้ครับ
มันคือหลายนะครับ โอ้ นี่หอยยังครับแน่ หอยยัง
หอยตลับส่วนมากหอยทราย
ป้า อันนี้คือหอยยังครับเนี่ย
นี่หอยลาย
หอยลาย คือยังผัดหอยลายนี่วะ
แม่น
แล้วนี่ผัดนี่หอยยังครับนี่ผมเคยกินอยู่ในหอยตลับ
หอยตลับ เออ
โอ
เอิ้นหยังหอยกิม้นวลบ่อีกชื่อหนึ่งแม่น
เห็นวะอันนี้หอยยังครับเนี่ย
นี่หอยทราย
หอยใส่มีสามหอยวะ
คล้ายๆกัน แม่น
นี่หอยทรายอุ้ย
คล้ายๆหอยจูบแต่มันจะ
บ่
เนื้อมันจะเต็มกว่ากัน
มีชีวิตอยู่ โอ้ หาโดนไปได้ยังไงหลายปะนี่
นะครับโอ้ก็เล่นไปเรื่อยๆดู
บ่
ครับ
อุ้ย ก็คืองมไปเรื่อยๆอย่างนี้บ่ครับ
แม่น
เหรอเฮ้ย แล้วอันนี้ง่ายๆเหรอครับนี่
คือกันครับ
มันคือคนละแบบ
ฮะ
มันคือคนละแบบ
มันคนละทรงกันซื่อดอก
บ่อันนึงคือมันคือลายอันนึงมันคือ เนี่ยว่าคือกันได้ อันนี้มันมีลายนี่
จักเพิ่นพาเอิ้น
บ่หอยตลับบ่นี่
บ่นี่ตัวนี้ก็
อันนี้ตลับ
นี่
อันนี้ตลับ
แม่น
แล้วอันนี้ยังก่อนหอยทลาย
หอยทรายหอยลาย
อ้าวแล้วนี่บ่ลายด้วยเหรอหอยอย่างนี้
จักเพิ่นก็เอิ้นไปนำกันนั่นล่ะ
นี่ลวดลายมันครับสวยมากเลยครับเนี่ย
อยากกินทำเ
นี่คือหอยตลับก็สวยเลยแบบหอยตลับนี่ มันมีสีเขียวด้วยครับ หอยตลับบางทีก็สีออกเหลืองๆรูปทรงก็แตกต่างกันออกไปครับสีเหลืองสีดำนี่สีดำขาวครับอันลูกใหญ่ลูกเล็กแตกต่างกันออกไปเลยครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะลงไปงมหอยครับ ต้องเอาตีนเคลียร์วะตี เด็กบ่ บ่คอยเนาะ เดี๋ยวนั่นบ่คอย คุ้นๆเดี๋ยว คือจังตำยังวะตำเสร็จขยะตัวนี้ มุดน้ำ ใช้ได้ยังเนี่ยครับเอาไม่ไอ้เบิ่งเนี่ย ได้ยัง หอยยังครับเนี่ย หอยกาบวะ ว่าหมองนี้มันเย็นตัวนี้ใส่เบิ่งนะ อ๋อนี่คือหอยกาบ น้ำเย็นปะ มาเยอะมากเลยครับผมแอบดูในกระมังก่อน ได้เยอะไหมครับอุ้ยได้เยอะมากเลยครับ โอ้เอาไปผัดใส่โหระพาน่าจะอร่อยเนาะ
แม่นผัดใส่โหระพา
อันนี้คือหอย กาบเหมือนกันใช่ไหมครับ
อันนี้หอยตลับ
อ๋อเขาเรียกหอยตลับ หานานยังครับเนี่ย
ประมาณ
จักชั่วโมงเหรอ
2 ชั่วโมง
โอ้ก็ได้เยอะได้หลายกิโลอยู่ ปกติเขาขายแพงป่ะครับ
บ่รู้แหล้ว บ่เคยขาย
เขาเห็ดหากินเองเนาะ
แม่น
โอ้ครับโอ้ ผมลงประมาณ5 นาทีไม่ได้สักลูกเลยครับเนี่ย นี่ครับมันก็สามารถย่ำได้ง่ายๆครับเดี๋ยวผมจะ เอาทรายให้ดูครับ นี่ครับลักษณะทรายครับ มันเป็นนี่ครับ มีทรายแล้วก็มีโคลนปนครับมันไม่ได้ขาวเลยทีเดียวครับแต่ว่า จะเห็นว่ามัน มีเม็ดทรายครับ แล้วก็ หอยมันก็อยู่กับทรายแบบนี้ครับเนี่ย เวลาเราเดินมันก็จะเท้ามันก็จะไปโดนหอย เนี่ยครับ เนี่ยผมเจอแล้วเท้าผมอยู่หอยแล้ว นี่ครับ อ๋อได้เยอะเลยอ่ะไหนขอดูน้องก่อน นี่น้องได้เยอะมากเก่งมากครับ ว้าวเก่งมากเลยนี่คือหอยตลับ โอ้น้องดำเก่งมากเลยครับ โอ้เก่งมากครับ ผมสู้น้องไม่ได้ครับ ได้แล้วครับอันหนึ่ง นี่ครับ หอยตลับครับ มันก็จะเดินมาเรื่อยๆครับแล้วก็เท้ามันจะชนกับทรายครับ ผมเพิ่งเคยมาทำแบบนี้ครั้งแรกครับเพิ่งรู้ว่าที่นี่มันมีหอยเยอะ ซึ่งทรายมันก็ ใต้ท้องน้ำเนี่ยมันก็มีทรายเยอะมากครับเพียงแต่ว่า สงสัยฤดูหน้าแล้งครับมันก็จะเลย มันจะมี หอยแบบสังเกตง่ายเป็นพิเศษครับ นี่ครับได้เรื่อยๆครับ เท้ามันก็จะโดนหอย นี่ได้อีกแล้ว ส่วนใหญ่เป็นหอยตลับครับ ครับ ตอนนี้น้ำไม่ค่อยลึกมากนะครับเด็กๆก็สามารถที่จะงมหอยได้นะครับแต่ว่าต้องมีความสามารถในบางทีก็ต้องกลั้นหายใจได้ต้องดำน้ำได้เรียกว่างมหอยเป็นนะครับอย่างน้องไอซ์เนี่ย ทรงผมเท่มากเลยครับมีความสามารถพิเศษในการงมหอย แล้วก็ดำน้ำได้ว่ายน้ำได้นะครับ นี่ครับมีกองเชียร์บอกให้มุดน้ำครับ ครับ ถ้ามุดเกิน5นาทีนี้ โอเคครับ ถ้ามุดเกิน5นาทีนี้ตกใจเลยนะครับ ผมลงน้ำอีกรอบครับ เรากำลังจะกลับบ้านแล้ว น้องไอซ์กำลังจะกลับบ้านแล้วเดี๋ยว งมอีกรอบน้องไอซ์อยู่ฝั่งนู้นครับ มันไม่ได้หายากเหมือนกันครับเนี่ยแค่งมเนี่ยเจอแล้วครับเนี่ย ครับได้แล้วครับผมงม นี่ครับเจอแล้ว เจอหอยแบบไม่ได้ยากเลยครับแต่ว่า มันต้องใช้ความพยายามในการเดินครับ นี่น้องไอซ์อยู่นี่ครับ เราไปฝากน้องไอซ์ก่อน ได้เต็มเลยครับ ว้าวสุดยอด ปูใหญ่มากครับนี่ โอ้ ต้องขอบคุณน้องไอซ์แล้วก็ครอบครัวพี่สาวคุณแม่ด้วยโหมาเป็นเพื่อนผมวันนี้ผมเริ่มหาต่อครับนี่ครับ มันก็จะเจอง่ายๆครับ นี่ครับ ก็เอาหาในหาธรรมดานี้ได้แล้วครับ มันก็ไม่ได้ยากอะไรครับ ได้แล้วครับเนี่ย อยู่ใกล้ๆแค่นี้ครับนี่ได้ละ3ลูกครับ งมเสร็จปั๊บเราก็ออกไว้ในมือนี่แหละครับ แล้วเราก็ เดี๋ยวมือมันก็จะไปโดนหอยอ่ะ เนี่ยเท้าก็โดนครับเนี่ย นี่ได้อีกแล้วอันนึงครับ แต่ไม่รู้ว่าหอย อ๋อ หอยทรายครับ ตัวนี้ครับ เนี่ยครับ มันจะชนเท้าชนมือเลยอะ มันถ้าเราหาเราก็ต้องใจเย็นๆครับ ค่อยๆ ค่อยๆเดิน ค่อยๆถอยหลัง ค่อยๆเดินหน้าครับ นี่ครับ เจออีกแล้ว มันมักจะอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มครับ โดยเฉพาะไอ้หอยลายแหลมๆเนี่ยตัวแหลมๆครับ เท่าที่สังเกตหอยตลับจะอยู่เดี่ยว แต่ว่าหอยลายจะอยู่เป็นกลุ่มเนาะ หอยลายเนี่ยแหลมๆจะอยู่เป็นกลุ่ม4-5ตัว6ตัวแบบเยอะมากครับเนี่ย แสดงว่าเวลามันอยู่ด้วยกันมันอาจจะวางไข่แม่มันอยู่ใกล้ๆกัน อยู่กันเป็นฝูงเลยครับเนี่ย เวลาจับหอยที่เป็นแบบหอยลายแหลมๆได้เนี่ย มักจะอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่ม แต่หอยตลับมันมักจะแยกเดี่ยว แล้วก็หอยทรายก็แยกเดี่ยวครับ เนี่ย ไม่ได้ยากเลยครับเนี่ย เนี่ยหอยลายครับ คือเวลาเดินครับเท้ามันก็จะไปสัมผัสเหมือนกับโดน เจอกรวด ความง่ายก็คือว่า ใต้น้ำแถวนี้ครับ มันจะเป็นทราย เวลามันมีหินหรือว่ามีแบบเศษไม้อะ มันจะสัมผัสและสังเกตได้อย่างชัดเจนเลยว่ามันต้องมีอะไร something interesting แล้วก็เราก็จะเจอหอย หรือว่าเจอหนาม เจออะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ใช่ทรายนะครับ ครับ นี่ครับ ก็จะเป็นหอยลายแบบนี้ครับ หอยลายมันจะขนาดเล็กมากครับ แหลมๆครับ เปลือกก็ออกแบบมีลวดลายสวยงาม แล้วก็ออกสีเขียวๆฟ้าๆครับ มันจะอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มครับ แต่ว่าบางทีแล้ว คือเราเก็บไปเยอะ มันก็อาจจะแบบอยู่เดียวอยู่สองได้ครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าแบบ เท่าที่เจอครับ มันจะชอบอยู่เป็นกลุ่ม แต่ว่าหอยตลับนี่อยู่เดียวครับ นี่หอยตลับครับ
แม่นในหนังไอ้ฟาดแปดฟาด ฟาดสองฟาดแปดฟาดเก้าฟาดหยัง12 13นี่แม่นี่
นี่ก็หอยลายครับ
คนละแม่นี่คนละอย่างนี่
เจอหอย
มาได้ มาสิสงข้างกันนะ
นี่ครับหอยลายเจออีกแล้วครับ
เป็นคนเขาอยู่แล้ว นี่หรอก
เจอหอยลายครับ ว้าว ได้หอยตลับตัวใหญ่ครับ นี่ครับหอยตลับใหญ่กว่าหอยลายครับ ไอ้ แกงฝากหน่อยครับ เอาไปเก็บไว้ ใกล้สิ6 โมงแลงแล้วครับ ไออยากกินนมกลับบ้านเหรอ เราต้อง เศร้าครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าจะมาเรียนรู้การงมหอยใหม่ครับ หอยเยอะมากครับ